ราชาผลไม้หมื่นล้านทุเรียนจันทบุรี หรือทุกคำที่หม่ำทุเรียนจากจันทบุรีท่านพึงมีข้อมูลเชิงลึกเคี้ยวกลั้วกลืนกินเข้าไปด้วยมันจะช่วยเพิ่มรสชาติครับ
ทุเรียนถือว่าเป็นราชาผลไม้มีมากที่สุดในประเทศไทยเรามีเกือบ 200,000 ไร่ผลผลิตแต่ละปีที่เราต้องดูแลเนี่ย 250,000 ตัน
ครับ
เป็นผลผลิตปกติสามารถทำรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดจันทบุรีปีหนึ่งนี่มากกว่าหมื่นล้าน
ข้อดีของทุเรียนนอกฤดู
การที่เกษตรกรทำนอกฤดูเป็นการบริหารจัดการผลผลิตเป็นการกระจายผลผลิตให้ออกนอกฤดูซึ่งไม่ไปทับซ้อนกับ ผลผลิตปกติก็จะเห็นว่าคนที่ทำนอกฤดูได้เนี่ย ก็จะมีราคาดีมีรายได้ดีแต่ก็ไม่ใช่ทุกรายเสมอไปตัวเกษตรกรต้องเก่งด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆความรู้ต้องมีทุนก็สูงในปีนี้ทุเรียนนอกฤดูที่เราประเมินเนี่ยน่าจะไม่เกิน500 ตัน
500 ตัน
ปีที่แล้วเป็นพันตันนะฮะที่เราเก็บตัวเลขไว้คราวนี้ปีนี้ทำไมถึงลดก็คือ1ต้นที่เคยทำแล้วก็มันทรุดโทรมก็ต้องเว้นวรรค2เกษตรกรหลายรายก็มองเห็นว่าหากว่าสถานการณ์ของทุเรียนเป็นปกติก็ไม่จำเป็นต้องทำนอกฤดูนะครับอย่างปีนี้ทุเรียนออก 4-5 รุ่น กระจายเป็นเส้นที่ถ้าเราดูเส้นกราฟเนี่ยนะฮะจะเห็นว่ามันเป็นเส้นที่เราพึงพอใจที่จะสามารถบริหารจัดการได้ในภาวะตลาดปกติ
ทำนายอนาคตทุเรียนปีนี้
ปีนี้คาดว่าทุเรียนนะครับ ของเมืองจันทร์จะเป็นปีทองอีกปีหนึ่ง เราเก็บตัวเลขเนี่ยราคาขึ้นทุกปีปีที่แล้วเนี่ย50 กว่าบาทเฉลี่ย นะครับปีนี้น่าจะมากกว่า ในส่วนของตลาดก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มาเข้ามาแทรกซ้อนเนี่ย
ไม่พึ่งลูกเทพเพราะรวยด้วยทุเรียน
ปีนี้พี่น้องชาวจันทบุรีเนี่ยโดยเฉพาะที่ทำทุเรียนแล้วก็ออกเป็นปกติเนี่ยน่าจะเป็นเศรษฐี นะครับหลายๆเนี่ยถือว่าเป็นมหาเศรษฐีเลย
เวลานี้ทุเรียนนอกฤดูของจันทบุรีออกสู่ตลาดแล้วพอหอฉอแพงหูฉี่กิโลกรัมละ180 บาทเกือบ200 บาทเทียว แต่ถ้าเป็นสวนมาตรฐานจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ100 บาท แม้กระแสลมหนาวเยือกที่พัดผ่านไปเมื่อเร็วๆนี้จะสร้างความเสียหายบางส่วนให้กับสวนของเขาแต่เขาก็ยังมีทุเรียนเหลืออีกกว่า 6,000 ต้น ทุเรียนนอกฤดูของเขาให้ผลผลิตต้นละประมาณ 10,000 บาท 6,000 ต้นเป็นเงิน 60 ล้านบาท นี่คือเกษตรกรชาวสวนทุเรียนจันทบุรีแต่ทุกคนใช่จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะ จะบอกให้ ก่อนที่ทุเรียนในฤดูจะออกสู่ตลาดนี่ก็ประมาณพฤษภามิถุนายนแหละ
ครับ ฮะ
แต่ณวันนี้ของเขาออกแล้วเป็นทุเรียนนอกฤดู
นอกฤดูครับ
ที่เห็นเนี่ยนะฮะนอกฤดูแต่ลมมันพัดลงมายังไม่ทันแก่แต่ทุเรียนนอกฤดูของเขาเนี่ย
นี่ครับที่ถืออยู่นี่นะครับ ครับ
จะมี3รุ่น
ครับ
และราคาแพงมากเนาะ
แพงครับ
ตอนนี้โล
ที่ถืออยู่นี่กิโลละ120 บาทครับ
นั่น แล้วจะมีรุ่นที่2ต่อไปอีกกี่เดือนฮะ
อีก1 เดือนฮะผ่านไปน่าจะเป็นรุ่นนี้ก็เป็นกุมภาตัดประมาณวันที่ 25รุ่นนี้เหมาโล120ครับ
ไม่ต่ำ80 รุ่นนี้นะ
แล้วก็
รุ่น2
รุ่น2ก็มีนาก็น่าจะอยู่ประมาณอีกรุ่นหนึ่งก็รุ่นนี้ก็อาจจะรุ่นใหญ่หน่อยประมาณสัก70-80
เท่าไหร่
บาทครับ
แล้วรุ่น3จะเหลือเท่าไหร่
รุ่น3ก็อยู่น่าจะปีนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า70-80ครับ
นั่นส่วนเขาขายกันปกติในฤดูก็แค่40 30 35 เผลอๆลงมา
ถูกต้อง ครับ ครับ
25แล้วปีนี้มันค่อนข้างจะมีผลผลิตน้อยเนาะ
ครับปีนี้น้อยนาจันทบุรีก็น่าจะน้อยกว่าประมาณสักน่าจะอยู่ปีที่แล้วประมาณสัก 30% ครับ
เหตุผลกลใดจึงน้อยลง
ก็อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดครับแล้วก็ปีนี้ออกดอก ไม่เสมอฮะ
ตอนนี้ต้องถือว่าเกษตรกรของจังหวัดจันทบุรีเป็นแม่แบบให้กับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศได้เพราะเขาใช้ความคิดทำมองการตลาดทะลุและสำคัญมองหาองค์ความรู้ใหม่ๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหมือนเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงคือในพื้นที่ต้องจัดหาหรือขุดสระน้ำไว้รู้ว่าทุเรียนเป็นพืชชอบน้ำผ่านแต่ไม่ชอบน้ำขังลมแรงเป็นอันตรายต่อต้นทุเรียนก็ปลูกต้นไม้สูงเป็นปราการกั้นไว้และการทำทุเรียนนอกฤดูก็ต้องทำด้วยเทคนิคและความรู้ไม่งั้นทุเรียนตาย การที่พี่จะทำทุเรียนนอกฤดูนะพี่ต้องดูต้นมันด้วย
ครับ
3-4 ปีบางต้นทำไม่ได้แต่ 3-4 ปีบางต้นทำได้
ครับ ครับดูกิ่งฮะ ดูกิ่งดู ลูกเอาไว้ที่กิ่งเพราะมันไม่เหมือน
อ๋อ ห้อย
เงาะไม่เหมือนมังคุดนะฮะเราต้องเอาลูกไว้ที่กิ่ง
กิ่งแบกน้ำหนัก
กิ่งแบบหนักได้
ไม่สมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์ทำไม่ได้
ไม่ได้ครับความสมบูรณ์ต้องเป็นหลักเลยครับ
พี่ราดสารอะไร
ผมใช้สารแพคโคบิวทาโซนเนี่ย
ฉีดใบมัน
ฉีดใบ ฉีดใบให้โซกแล้วก็ผสมแล้วก็ใส่อาหารเสริมใส่ปุ๋ยเร่งก็ เรามีเคล็ดลับอยู่ในตัวอยู่แล้วครับการทำนอกฤดูเนี่ยมันไม่ได้เสียตังค์อะไรมากมายฮะแต่เราต้องมีประสบการณ์แล้วเรามีความรู้เนี่ยทำควบคู่กับความรู้ไปด้วย
เหรอ
นะครับแต่คนทำตามธรรมชาติตอนนี้ก็ถือว่าก็ลงทุนเยอะเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
แต่เราอาจจะลงทุน4ส่วนลงทุนมากกว่าส่วนหนึ่งแต่ผลผลิตเราได้มากกว่าครับ
อ๋อเผยนิดได้ไหมเราต้องมีความรู้อะไรบ้างหรือว่าห่วง
ครับ หนึ่งต้องเตรียมต้นฮะ ตัดลูกปั๊บต้องเตรียมต้นเลยใบต้องพร้อมฮะ
อ๋อ
จริงๆทุเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเวลาตัดลูกแล้วเนี่ยใบมันก็รัดมารอ เราให้รัดทีเดียวแล้วเราฉีดสารได้เลยฮะไม่ต้องใบสองใบฮะเสร็จแล้วเราก็หว่านปุ๋ยเร่ง
ข้างล่าง
ข้างล่างฮะพื้นดิน หว่านปุ๋ยเร่งเสร็จแล้วก็ พอเดือนกันยาก็เราก็เริ่มออกดอก
ต้องมีแนวคิดชาวสวนทุเรียนจันทบุรีรายนี้ก็เช่นกัน
แนวคิดของพี่เริ่มมานานหรือยังที่จะทำนอกฤดู
ผมเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ29ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ 51ครับตอนนี้51แล้ว
ยังหนุ่มอยู่เลย ทำไมตอน29อายุยังแบบยังไม่ถึงครึ่งคนเลย
ก็เริ่มพัฒนาตัวเองครับคิดว่า เราเป็นเกษตรกรก็น่าจะคิดค้นอะไรที่เป็นเด็กรุ่นใหม่มั่งนะครับ
อืม อ๋อ
เราว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ เมื่อก่อนนี้ผมเคยมีทุเรียนแค่70ต้น
อืม
นะครับแล้วก็ขายกิโล70 บาทเนี่ยเฉลี่ยแล้วต้นละหมื่น
โอ้โห
ครับได้700,000แล้วก็เลยเนี่ยตอนนี้เราก็มีน่าจะอยู่ประมาณสัก เกือบหมื่นต้นแล้วครับประสบความสำเร็จมากนะครับ
พอพี่เห็นว่ามัน
70 ต้น 700,000ฮะ
70 ต้น 700,000 นั้นถ้าปลูกให้มากขึ้นเยอะขึ้น
ต้นละหมื่นครับ ครับ
เราจะมีเยอะขึ้น
ครับ
ณวันนี้ก็เล่นถ้าเกือบ 6-7 พันต้น
ครับปีนี้ก็คาดการณ์ว่าไม่น่าจะต่ำกว่า500 ตันครับ
กี่ไร่
ก็น่าจะอยู่ประมาณถ้าพื้นที่กันจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณสัก500ฮะ
โอ้
ครับ
ก็รวยอย่างนี้
ก็ถือว่าอยู่ได้ครับ <laughs> ไม่ถึงก็รวยมาก
เหรอ หัวเราะดังกว่าเขาหน่อย
ครับ
เขาทำทุเรียนนอกฤดู
ออกดอกแล้วก็ตัดเนี่ย6 เดือนดูแลกัน6 เดือน
โอเคงั้นพี่ต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลมันนะ
ครับ
กว่าจะติดลูกได้มาขายนี่คือ6 เดือนต้องเตรียมการ
ชักต้องถูกต้อง6 เดือนฮะตัด
เนาะ
คือตั้งแต่ออกดอกมาจนกระทั่งเป็นลูกแบบนี้6 เดือนครับ
ทีนี้การทำนอกฤดูถ้าไม่มีความรู้นี่ทุเรียนตาย
ตายฮะตาย 100% ครับ
เหรอ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นไม้ที่อ่อนแอแล้วก็ไฟทอปธอร่ามากที่สุดในผลไม้ทั่วไป
โรค โคนเน่ารากเน่า
โคนเน่ารากเน่า
แต่ของพี่ไม่เน่าเพราะอะไร
อันมาอันดับหนึ่ง ผมมีเคล็ดลับในการทำครับ
บอกสักนิดได้ไหมครับ
ก็ผมมี ยาปราบไฟทอปธอร่าเนี่ยตรงเนี่ยที่เห็นปักต้นอยู่นะครับเนี่ยปักที่ต้นนะฮะแล้วสร้างความสมบูรณ์ให้ต้นนะอันนั้นยาเข้าต้นเลยเราฉีดเหมือนคนเลยครับปีงเราถ้าเราทำสารเราต้องฉีดอย่างเงี้ยถึง2
ไหนนะ อ๋อ
ครั้งฮะ
จริงๆก็ในจันทบุรีพื้น
ถึงต้นเราจะสมบูรณ์
แต่มันไม่ใช่สารเคมีที่อันตรายต่อ
ความรู้ใหม่เทคนิคผสานกับภูมิปัญญา
ไม่ใช่
ฉะนั้นการจะทำอะไรต้องรู้จริงเนาะ
ครับ
พี่ไม่เป็นโรคโคนเน่าไม่เป็นรากเน่า
ของผมยากมากครับเพราะว่า ทุเรียนดูแลขนาดนี้เนี่ยถ้าเน่าเนี่ย สวนระดับนี้ตายนี่เจ๊งเลยนะครับขาดทุนเลย
เราต้องมีใจ
ใช่
นะครับ
เขาด้วยไง
สำคัญคือพี่มองการตลาดออกรู้ว่าช่วงไหนมันน่าออกมาแล้วราคามันจะพุ่งปีดปาด
ครับ ถูกต้องครับ
เนาะ
ครับ
ก็
เราต้องรู้การตลาดด้วยฮะ
เวลาชาวสวนพูดเนี่ยทำให้คนกินน่ากลัว
ครับ
พี่เรียกว่ารุ่นราดสารรุ่นแรก
ครับ
พอสารปั๊บคนก็นึกว่าเป็นสารเคมี
ไม่ใช่ครับ
มันสารอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชครับไม่ใช่สารเคมี
สารยับยั้ง
ยับยั้งใบไม่ให้รัดนะครับคือถ้าใบยอดไม่ขึ้นเนี่ยยอดไม่ขึ้นใบไม่ขึ้นเนี่ยลูกก็จะออกดอก ครับ
เราต้องการส่วนหนึ่งไม่ต้องการส่วนหนึ่ง
ครับครับพอยอดอ่อนไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ จะมาออกดอก นะครับออกดอกที่ต้นเห็นไหมตาดอกเราจะรอตลอดพอกระทบแรงปุ๊บของเราออกแล้วมีลมโยกหน่อยเดียวออกแล้ว
อ้าว เหรอ
นะครับ นี่เทคนิคในการทำลมมาช่วยโยกต้นปุ๊บเดี๋ยวของเราออกดอกเลย ของเราโยกนิดเดียวออกแล้ว
พี่ใช้ระบบน้ำหยด
หัวเหวี่ยงสปริงเกอร์ทั้งหมดครับ
เพื่อเขาได้ความชุ่มชื้นตลอด
ครับเพราะว่าเราทำเยอะเนี่ยเราต้องใช้รถแรงงาน นี่แปลงนี้95ไร่ ใช้คนคนเดียวรดน้ำครับ95ไร่คนเดียวครับ
นี่ไงใช้เทคโนโลยีเหมือนอย่างฝรั่ง
ครับ
อยากได้เกษตรกรแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อันนี้แนวคิดรุ่นใหม่ครับ
แนวคิดรุ่นใหม่ใช่
ครับ
มันต้องใช้ตรงนี้แหละที่ว่าเป็นเกษตรรุ่นใหม่
ครับ
ถึงจะสร้างผลผลิตเพิ่มผลผลิต
ครับ
มองการตลาดเป็น
ครับ
ทุเรียนออกมาไม่ใช่ทุเรียนราคาตกไปโยนข้างถนนรัฐบาลช่วยไม่ใช่
แล้ว จริงๆจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เมืองจีนเนี่ย คนจันทบุรีทั้งหมดเนี่ยทำทุเรียนนอกฤดูอย่างนี้นะครับไปขายเมืองจีนเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ
จี้จิตติดท้าย
และนี่คือ
ชาวสวนทุเรียนผู้มากความรู้เคียงคู่ความคิด
<laughs> ทุเรียนทำให้รวย สวัสดีกับ เกษตรกรนะครับวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องอดีตกันนิดหน่อยนะครับ เราก็คงจะต้องเท้าฟาร์มกันสักเล็กน้อยนะครับตอนสมัยที่ เราปลูกทุเรียนกันใหม่ๆนะครับช่วงนั้นเนี่ยผมก็ปลูกทุเรียนแค่ สวนเล็กๆนะครับ70ต้นนะครับแล้วก็ ทำสวนทุเรียนตั้งแต่อายุ17นะครับตอนเป็นหนุ่มเลยนะครับเป็นรุ่นเลยวัยรุ่นครับก็ปลูกทุเรียนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราประมาณอายุ27นะครับเราก็มา มีครอบครัวนะครับเราก็ปลูกทุเรียนไปเรื่อย นะครับจนเรามีทุเรียน 6,000 ต้นนะครับปัจจุบันนะครับเรามีทุเรียน 30,000 ต้นนะครับการที่เราทำทุเรียนประสบความสำเร็จมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับล้มลุกคลุกคลานนะครับแล้วก็ ให้เรามีประสบการณ์เรื่องทำทุเรียน นอกฤดูมาตลอดเลยนะครับการทำทุเรียนเนี่ยถ้าไม่ทำนอกฤดูเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ตังค์เนี่ยก็ค่อนข้างยาก มิฉะนั้นเนี่ย ผมเคยบอกเกษตรกรว่าถ้าคนปลูกทุเรียนนะครับต้องทำสารนะครับ อดีตเรานะครับก็ทำสารมาตลอดนะครับแล้วก็ ล้มลุกคลุกคลานกับทุเรียนมาจากมี70ต้นนะครับณวันนี้เรามีถึง 30,000 ต้นนะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยอยู่ในแวดวงทุเรียนคนจันทบุรีรู้ดีนะครับว่า เราเป็นมือหนึ่งทุเรียนจันทบุรีเพราะ เราทำตั้งแต่70ต้นมาได้ถึง 30,000 ต้น นะครับผมจะบอกเลยว่า ฉายามือหนึ่งทุเรียนจันทบุรีเนี่ยถ้าไม่ เก่งจริงเนี่ยไม่มีใครตั้งฉายาให้นะครับผมบอกเลยว่าเกษตรกรตอนนี้เราก็คงดูแลเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ ความภาคภูมิใจของผมคือ วันนี้นะครับผมได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับเป็นโลโก้ของเรานะครับ เป็นมิตรภาพนะครับ เราจะมีโลโก้ของเราอยู่แล้วนะครับ ป๋าแสวงถือ ทุเรียนหรือถือเข็มนะครับ หรือ เจ๊เหมียวยกนิ้วเท่านั้นนะครับตอนนี้เราได้จด ทะเบียนทั้งหมดแล้วนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงการเกษตรนะครับเป็นโลโก้ของมิตรภาพนะครับจับมือกันนะครับ เราภาคภูมิใจมากที่เราทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แล้วก็ ใช้ดีมากนะครับผมบอกเลยว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผมยอมรับเลยว่าเป็นที่หนึ่ง ไม่แพ้ใครเลยนะครับ แล้วก็เวลาใช้เนี่ย มันจะตอบโจทย์ในทุกอย่าง แล้วก็เวลาทำเนี่ยเราก็จะมี การทำหรือการอธิบายแบบชัดเจนแล้วก็มีในวิธีการทำนะครับหนึ่งเดียวในประเทศนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ผมตั้งชื่อไว้6ขั้นตอนมหัศจรรย์นะครับอันเนี้ย มันจะเป็นแบรนด์ของเราที่คนอื่นค่อนข้างที่จะทำยากมากเพราะว่าทุกอย่างเป็นกระบวนการที่จบขั้นตอนเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เป็นซอมบี้นะครับฝังเข็มนะฮะต้นทุเรียนไม่ให้เป็นโรคแล้วก็ฟื้น แล้วก็ต้นไหนที่ ไม่ค่อยแตกใบไม่ค่อยรัด หยอดเข้าไปตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งฝังเข็มจนกระทั่งเอาลูกเนี่ย ตัวนี้สุดยอดจริงๆดีมากนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีชุดทำใบนะครับเป็น6ขั้นตอนของเราเนี่ยก็คือ สุดยอดใบนะครับแล้วก็ EV Fast นะครับไอ้3ตัวเนี่ยเราก็จะใช้หลักนะครับพอได้ใบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่เปลี่ยนเอาฟาสออกไปแล้วก็ใส่14 14 ชุดเนี้ยก็จะบวกกับยาฆ่าแมลงยาลายาหนอนพร้อมเลยนะครับพอบวกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอได้ใบมานะครับขั้นตอนแรกนะครับเราทำใบมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วขั้นตอนที่2เนี่ยเราพอได้ใบเสร็จเนี่ย เราถึงจะลงสารแพคโคบิวทาโซนนะครับพอลงสารแพคโคบิวทาโซนเนี่ยขั้นตอนที่2นะครับพอขั้นตอนที่3ปุ๊บเนี่ย เราก็จะลงปุ๋ยแป้ง24 14เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ชุดสะสมอาหารนะครับ เป็นขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนที่3ก็จะใส่ชุดสะสมอาหาร ล็อกกรีน EV 4 24 26นะครับพอสะสมอาหารได้ ครบ60วันนะครับเราก็จะมาฉีดชุดสุดยอดดอกนะครับตอนนั้นเราก็จะเห็นดอกนะครับถ้าเมื่อเราเห็นดอกแล้วก็ฉีดชุดสุดยอดดอกไปจนถึงทุเรียนขึ้นลูกนะครับเป็นหัวแม่มือแล้วหรือเป็นหัวก็ช่วงนั้นเราก็จะฉีดชุดสุดยอดดอกไปเรื่อยๆเป็นขั้นตอนที่5นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่6นะครับเราก็จะฉีด ชุดสุดยอดผล นะครับ ผมเลยตั้งชื่อว่า6ขั้นตอนมหัศจรรย์นะครับ ทุกครั้งที่เราฉีดชุดสะสมอาหารเราต้องใส่ยาฆ่าแมลงควบคู่ไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น6ขั้นตอนของเราที่เราทำ แบรนด์ของมาเราทำแบรนด์มาให้เกษตรกรได้ใช้แล้วก็ใช้ให้ถูกวิธี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเห็นชัด ผมรับประกันเลยว่า สูตรของเราหนึ่งเดียวในประเทศที่ เราทำขั้นตอนที่ถูกวิธีแล้วก็ใช้แบบมีคุณภาพนะครับก็ ถ้าลูกค้านะครับไม่เข้าใจนะครับก็เข้ามาที่เบอร์โทรนะครับ 094-465-1997 หรือไปที่เบอร์อีกหนึ่งเบอร์ของเบอร์เจ๊เมียว 092-782-2449 ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะบอกตรงนี้ให้กับเกษตรกรทั่วไปครับ วันนี้ก็ผมภาคภูมิใจว่า ผม ได้ทำผลิตภัณฑ์ ประสบความสำเร็จ ให้กับเกษตรกรทั้งประเทศได้นะครับ ก็ จงเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ แล้วก็ ทุกตัวเรามีทะเบียนชัดเจนจดแจ้งทุกตัวนะครับ ก็หลังจากนี้ไปก็ขอให้เกษตรกรติดตามเราแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เรา ให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ลองไปทำดูก็จะเห็นผลเลยครับไม่ยากครับ มีแบรนด์ ยาเป็นของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นทะเบียนปุ๋ยนะครับ เราจะขึ้นชื่อปุ๋ยว่า ตังตังโกรนะครับ ตังตังโกรเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ทำแบรนด์ทั้งหมดตอนนี้แจ้งจดทะเบียนนะครับ3สูตร อีกไม่ช้าเนี่ยปุ๋ยเราก็จะออกสื่อนะครับ สู่ท้องตลาดนะครับ ที่ปุ๋ยที่ผมทำก็มี 17 17 อีกตัวก็คือ 8 24 24 อีกตัวก็คือ 13 13 21 นะครับ ทั้งหมดเราจะทำ3สูตร อีกไม่ช้านี้ก็คงจะน่าทะเบียนออกก็เราก็จะ ขายสู่ท้องตลาดเลยนะครับ ก็แจ้งให้เกษตรกรทั้งประเทศทราบนะครับว่า เรา มือหนึ่งจริงๆเรื่องการทำทุเรียน นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครทำตามรวยแน่นอนครับ สูตรปุ๋ยเรานะครับ เราคง อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอาจจะไม่เหมือนคนอื่น เพราะปุ๋ยเราเนี่ย ฝ่าเราจะสู่ท้องตลาดได้เนี่ยเราจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมอยู่ในเม็ดปุ๋ยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เอามาทดลองในสวนเรา ถ้าทดลองในสวนเราแล้วได้ผลผ่านเนี่ยเราถึงจะไปวางสู่ท้องตลาด ทุกสิ่งทุกอย่างผลิตภัณฑ์เราผมบอกเลย เราจะทดลองในสวนเราก่อน ถ้าเราทดลองในสวนเราแล้วเราได้ผล เราจะถึงจะขายสู่ท้องตลาดครับ ก็ยืนยันด้วยตัวผมเองนะป๋าแสวงการเกษตรเท่านั้นนะครับ ใครจะซื้อ ไปที่ ป๋าแสวงการเกษตร เป็นแบรนด์ของเรา เจ้าเดียวในประเทศนะครับ ก็ให้ลูกค้าดูตรงแบรนด์ตรงโลโก้ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือไปทาง ดูทาง YouTube นะครับป๋าแสวงการเกษตร หรือกดไลค์กดแชร์ไปที่เพจป๋าแสวงการเกษตรนะครับใครจะซื้อผลิตภัณฑ์เราก็เข้ามาที่ เพจป๋าแสวงการเกษตรได้เลยนะครับ หรือไปที่ LINE@ ตัว S ตัว S นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทร 094-465-1997 ได้เลยครับ ก็จะสั่งสินค้าได้ ทักเข้าไปที่ร้าน เรามีแอดมินคอยรับดูแลทั่วประเทศครับ นะฮะก็ฝากเกษตรกรทั่วประเทศเลยครับ ขอบคุณครับ